สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไป สำรวจบ้านลุงรอดกันนะคะ ท่านเห็นท่านเนี่ยมารู้จักท่านมานานแล้วนะคะ แล้วก็แอบมานั่งคุยด้วยประจำนะคะ ค่ะ ท่านใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะปลูกผักปลูกหญ้าทานเองนะคะ ค่ะ ชีวิตพอเพียงจริงๆค่ะ โอ้โห คุณลุงนี่ขยันนะมาทุกทีขยันทุกทีเลย อันนี้สายบัวนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย สายบัวอันนี้เก็บมาจากนี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะสระค่ะสระเนี่ยโอ้โหดอกบัวเต็มเลยนะคะ สายบัวนี่ทานได้นำไปแกงส้มนำไปผัดกับกุ้งก็ได้ใช่ไหมคะผัดกับหมูก็ได้ใช่ไหมคะแล้วถ้าดอกบัวนี่ทานได้ไหมคะถ้าเป็นดอกบัว
ไม่ได้
ดอกบัวนี่ทานไม่ได้เนาะ จริงๆมันน่าจะทานได้นะเพียงแต่ว่าเราไม่ทานเพราะว่าเราเอาไปเขาเรียกว่าเอาดอกไปไหว้พระ ใช่ไหมคะก็เลยไม่ทานใช่ไหมคะน่าจะเป็นงั้นมากกว่า ค่ะเนี่ยค่ะเศษของดอกบัวนะคะนอกจากหลังจากที่เราใช้ก้านแล้วนะคะสามารถนำดอกบัวเนี่ยเศษของดอกบัวเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะ ใช้สำหรับต้นไม้บำรุงต้นไม้นะคะก้านบัวเมื่อนำมาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ต้องนำมาลอกนะคะให้ดูสวยงามพร้อมรับประทานแบบนี้เลยนะคะค่ะ อันนี้เป็นวิธีปอกนะคะ
อ่า
เอาเปลือกนอกออกนะคะก็ใช้ได้ละ
ใช้ได้
สายบัวที่เมื่อกี้ทำเนี่ยสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างคะ
ผัดไข่
อ๋อนำมาผัดไข่
เออ
ขั้นตอนทำไงบ้าง
ขั้นตอนก็เอาน้ำมันลงกระทะแล้วก็ตบกระเทียม
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไข่ตีลงไปผัดให้หอมแล้วก็ใส่ผงชูรสใส่อะไรเงี้ย
โอ้เมนูนี้ยังไม่เคยทำเนาะ
เออ เออ แล้วก็ผัดแล้วก็เหยาะน้ำตาลนิดๆอืม
เดี๋ยวต้องกลับไปทำละ ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ซื้อไปแล้วเนาะซื้อพอประมาณเนาะ
อืม
พอทาน
จานมันก็ดีแนวไอ้จาน
พอทานเดี๋ยวกลับไปทำค่ะ
เออ
อยู่ใกล้ธรรมชาติอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในชนบทนะคะก็ถ้าขยันก็ไม่อดตายนะคะมีผัก ตามหนองคลองบึงมีผักให้หยิบมากินได้นะคะเนี่ยผักบุ้งเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมคะทั้งดอกบัวก้านบัวนะคะ มองตรงไปก็ผักกูดนะคะดงผักกูดทำไมช่างหากินได้ง่ายขนาดนี้ อยากจะทานอะไรก็สามารถหยิบจับ หลังบ้านได้เลยค่ะนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิถีของบ้านลุงรอดนะคะวิถีชีวิตของลุงรอดในแต่ละวันนะคะบางวันก็เก็บผักกูดขายบางวันก็เก็บสายบัวขายนะคะ เป็นที่น่าชื่นใจมากเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องขาดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ต้องขับรถออกไปซื้อข้างนอกนะคะสามารถหยิบจับใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะค่ะแม้แต่มะเขือพวงก็มีนะคะ ขิงข่าตะไคร้นะคะมีทั้งนั้นเลยนะคะสามารถขุด ใกล้ๆหลังบ้านได้เลยนำไปทำต้มยำได้เลยนะคะเดินออกมานิดก็เจอต้นมะเขือพวงนะคะ ปลูกจนลูกดกมากเลยนะคะทานไม่ทันต้องเก็บไปขายนะคะค่ะมีรายได้เกิดขึ้นทันทีนะคะ แม้แต่กระเพรานะคะก็ช่างงามจริงนะคะโอ้โห งามขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอกลับบ้านไปบ้างละนะคะ สำหรับผัดกะเพราเลยนะคะหรือใส่ในต้มยำก็ได้นะคะ เจอตะไคร้แล้วนะคะแหม่ช่างมีครบจริงๆเลยนะคะปลูกไว้ทุกอย่างเลยนะคะ กล้วยก็มีนะคะ ถัดไปก็เป็นลำธารเล็กๆนะคะให้น้ำมีน้ำชุ่มฉ่ำตลอดนะคะ อันนี้หลังบ้านนะคะหลังบ้านลุงรอดอีกมุมหนึ่งนะคะโอ้โหเอาตรงนี้มีสระบัวนะคะ โอ้มีสระบัวอันนี้เหมือนเพิ่งเกิดขึ้น ใหม่ๆเลยนะคะน่าจะลุงรอดน่าจะนำมาขยายพันธุ์จากสระใหญ่นู้นนะคะ โอ้โหสวยจริงๆค่ะนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวต่อไปก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะ นำไป กินนำไปขายได้นะคะ อ้าวยอดตำลึงก็มีนะคะโอ้โหใบใหญ่มากนะคะเพราะว่าเขาปลูกลงดินนะคะ อันน่าจะขึ้นเองมากกว่านะคะท่านผู้ชม บอนก็เป็นอาหารได้นะคะท่านผู้ชมคะแหมเยอะจริงๆค่ะนะคะ ไปมองไปไกลๆโน้นก็ดอกแคนะคะโอ้โห อ้าวมีปลูกมันเอาไว้ด้วยนะคะ สับปะรดก็มีนะคะท่านผู้ชมคะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ แหม่ฟิโลต้นนี้สวยแม่ไม้ประดับก็ปลูกเอาไว้นะคะเรียงรายเต็มเลยนะคะช่างสวยงามมากมายค่ะ ไอ้ตรงนี้ก็วางกล้วยไว้ให้นกนะคะแล้วนกก็แอบมากินนะคะพอดิฉันเดินมาก็บินหนีไปหนึ่งตัวเหลืออยู่หนึ่งตัวนะคะกล้าหาญนะคะตัวนี้ ดิฉันเดินทางผ่านเส้นทางสวนรุกขชาติค่ะ ด้านซ้ายมือ พอบ่ายๆนะคะ หรือว่าเย็นๆก็จะมี ผู้คนประชาชนมาออกกำลังกายค่ะ